กล้วยร้อยหัวปลีครับ ของแท้แน่นอนครับ อยากได้หน่อไหมครับ นี่ครับขุดกันเห็นเห็น
ลง ยูทูบ เลยเอาวะ
เออ เนี่ยครับ สมบัติอาณาจักรกล้วยของเรามีกล้วยแปลกแปลกแค่ไหนครับ ดูครับ กล้วยออกลูกเป็นหัวปลี แฝงพันธุ์ด้วยหน่อไม่มีทางกลายพันธุ์ครับ อยากได้ไหมครับ คุณสมบัติขายเท่าไหร่ครับแปดพัน ลดเหลือเท่าไหร่ครับ ตอนนี้
ให้พิเศษห้าพัน
ห้าพันครับ ตอนนี้ใครอยากได้ครับ ขุดกันให้เห็นเห็นเลยครับ
โปรโมชั่นให้ภายในหนึ่งเดือนนี้
มีลูกให้ดูด้วยครับ เคยเห็นไหมครับ กล้วยออกลูกเป็นหัวปลีครับเรียกกล้วยร้อยปลีครับ จากขายอยู่แปดพันไม่ใช่เหรอครับวันคราวนี้ลดเหลือห้าพันนะครับ
ให้พิเศษ
ห้าพัน
ระยะเวลาหนึ่งเดือนภายในหนึ่งเดือนนี้ให้พิเศษ
มีมีกี่หน่อครับ
ตอนนี้มีอยู่ห้าหน่อ
มีอยู่ห้าหน่อครับ ใครสนใจโทรมาได้เลยนะครับ ติดต่อเราได้เลย กล้วยร้อยหัวปลีครับ แปลกที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับ หัวทองแล้วก็มีครับ กล้วยด่าง นวะด่างต้นเท่าไหร่ครับ
บดาอยู่พันห้า
น้ำว้าด่างขายอยู่พันห้าครับ ใครสนใจ
คือถูกใจพันเดียวก็ให้